วันสงกรานต์ประเพณีไทย สงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีของไทย เป็นการนับระยะเวลาที่เส้นทางของดวงอาทิตย์โคจรผ่านกลุ่มดาวฤกษ์จักรี ราศีทั้งหมด 12 กลุ่ม คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต ว่า สังกานต์ ซึ่งแปลว่า ก้าวขึ้น ย่างขึ้น หรือย้ายขึ้น โดยมีนัยความหมายว่า การเข้าสู่ศักราชราศีใหม่ หรือวันขึ้นปีใหม่ โดยเทศกาลสงกรานต์นั้น เป็นประเพณีที่มีความเก่าแก่ และคนไทยสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ คู่กับประเพณีตรุษจีน จึงได้มีการร่วมเรียกกันว่า ประเพณีตรุษสงกรานต์ ซึ่งแปลว่า การส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ในสมัยโบราณ คนไทยถือว่าวันขึ้น 1 ค่ำเดือนอ้าย ให้เป็นวันขึ้นปีใหม่ แต่สมัยรัชกาลที่ 5 ได้เปลี่ยนแปลงให้วันที่ 1 เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ จนต่อมาในยุคจอมพล ป.พิบูลสงคราม ในปี พุทธศักราช 2483 ได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันสากล คือวันที่ 1 มกราคม แต่ถึงอย่างไรคนโบราณก็ยังคงคุ้นเคยกับวันขึ้นปีใหม่ไทยในเดือนเมษายน จึงได้กำหนดให้วันที่ 13 เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยร่วมด้วย นางสงกรานต์ ปีพุทธศักราช 2559 นางสงกรานต์ในโบราณมีการกำหนดไว้ถึง 7 นางด้วยกัน ซึ่งแต่ละนางก็มีความหมายและคำทำนายที่แตกต่างกันออกไป สำหรับวันสงกรานต์ ปีพุทธศักราช 2559 นี้ นางสงกรานต์ได้แก่มณฑาเทวี โดยนางทรงพาหุรัดทัดดอกจำปา อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ภัตตาหารนมเนย หัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม หัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จยายสาลืมเนตร หรือนอนลืมตา ม้าเหนือหลังราเป็นพาหนะ กิจกรรมในวันสงกรานต์นั้น อันได้แก่ การทำบุญตักบาตร การก่อเจดีย์ทราย การสรงน้ำพระ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และการละเล่นน้ำสงกรานต์ เป็นต้น